สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรถไฟฟ้ามาหาลัยกิน อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ห้า แล้วนะครับ พักเที่ยงแบบนี้ครับเราเอาใจสายเตี๋ยวกันสักหน่อยครับ วันนี้นะครับเราจะพามากินก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดบ้านพิมสารกันนะครับ ร้านอยู่ตรงข้ามการไฟฟ้าบ้านเด่นเส้นหนองหินเป็นถิ่นมีหอย เส้นหนองหอยเป็นถิ่นมีหิน หนองหอยเฉย เมนูหลักๆของร้านนี้นะครับก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูครับ มีทั้งหมูแดงป้าป๊อปอาหมูกรอบป้าบุญอาหมูตุนป้าลักอาหมูหมักป้าจับอาหมูสับป้าอุ้มอาหมูจุ่มป้ายะหมูกระทะป้าดาวหมูมะนาวป้าเพน จริงๆแล้วเขามีแค่สามเมนูอะนะฮะ มีหมูแดงหมูกรอบแล้วก็หมูตุ๋นครับ แล้วเมนูที่เราจะมาชิมวันนี้นะครับก็จะมีบะหมี่ต้มยำเล้งแซบแล้วก็หมูกรอบครับ บรรยากาศร้านก็เย็นสบายหลังคาสูงลูกค้าก็ถือว่าเยอะเลยนะครับ นี่ขนาดไม่ใช่ช่วงพักเที่ยงนะ บรรยายสรรพคุณร้านนี้แล้วก็ต้องขอตัวไปชิมก่อนนะครับ เมนูที่เราสั่งวันนี้ก็จะเป็นบะหมี่ต้มยำเล้งแซบข้าวหมูกรอบ มีเหลืองต้มยำครับ เกี๊ยวก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย คนเยอะๆฮะเพื่อความนัวของรสชาติ น้ำซุปที่นี่บอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับ ยังไงก็อย่าลืมแวะมากินกันที่ร้านนะครับ คลิปหน้าเราจะพาไปนัวที่ไหนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ